สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ มากันที่วันพุธค่ะ วันพุธนะคะ 16 ถึง 31 พฤษภานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรกับชีวิตของคุณทั้งนั้นมันคือ general reading มาพุธจ๋า เดือนนี้คุณจะเป็นยังไงบ้าง อยากจะหลุดพ้นจากอะไร พระเจ้ากาเบียนบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณต้องหลุดพ้น แต่คุณอยากหลุดไหม บางครั้งมันหมดกรรมแล้ว แต่คุณอยากเดินออกไปจากกรรมนี้ไหม เพราะฉะนั้นบางทีการหมดกรรมหรือการที่จะหลุดพ้นจากอะไรก็ตาม บางทีมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยเนาะ มันก็อยู่ที่ตัวเราว่าเราอยากหลุดมันไหมนะคะ โอเคป่ะอ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้ม
ระวังนะคะช่วงนี้โควิดนะคะโควิดระบาดเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองดูแลสุขภาพดูแลตัวเองก็เท่ากับดูแลคนที่เรารักด้วยเพราะว่าถ้าเรามี ไปติดอะไรขึ้นมาปัญหามันจะเกิดแน่นอนนะจ๊ะโอเคไหม อ่ะไพ่ใบแรกของคุณ Judgment ค่ะพูดจ๋า Judgment คือการปลดปล่อยพระเจ้ากาเบียนเป่าแตรปลดปล่อยความรู้สึกปลดปล่อยอารมณ์ปลดปล่อยทุกอย่างอะไรที่ในอดีตที่มันไม่ดีเห็นไหมพระเจ้ากาเบียนเป่าแตรปั๊บคนก็มาโห่ร้องดีใจซึ่งการโห่ร้องดีใจนั้นปรบมือปรบไม้ให้ชัยโยโหฮิวคือคุณอยากหลุดพ้นไหมจริงๆคุณหลุดพ้นได้แต่คุณอยากหลุดไหมบางทีก็หลุดออกมาแล้วแต่ก็ยังกลับวนกลับไปอีกบางทีหลุดออกมาแล้วก็ยังวนกลับไปอีกเพราะฉะนั้นถามใจคุณดูด้วยว่าคุณอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกที่เป็นอยู่ไม่ว่าหลุดพ้นจากถ้าคนที่กำลังทุกข์ใจหรือมีความเครียดอยู่มันจะมี บางสิ่งบางอย่างที่หลุด คือหลุดความรู้สึกอาจจะมันดีขึ้น เป็นอะไรที่ดีกว่าเก่าเป็นอะไรที่ ชีวิตคุณอาจจะเกิด การเปลี่ยนแปลงเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอาจจะดีขึ้นหรือชีวิตคุณอาจจะนิ่งมากขึ้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุณต้องอดทนความอดทนคุณเป็นคนเก่งนะเพราะฉะนั้น push strength คือความอดทนการปรับตัวการอดกลั้นกับอะไรทั้งหลายที่เข้ามารุมเร้าใครสักคนที่คุณยังถือเขาไว้ในมือเขาก็ถือคุณไว้ในมือหรืออะไรก็ตามที่เราต้องการคนเราอยากได้อะไรมักจะไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าไปอยากได้มากอย่าไปเครียดมากจิตตกมากวิตกกังวลมาก บางสิ่งบางอย่างเรื่องยังไม่เกิดก็อย่าเพิ่งไปคิดมันมากขอนั้นแหละ นะจ๊ะอดทนไว้ คุณอาจจะคุยกับคนราศีสิงห์ราศีธนู
ราศีธนู ราศีเมษ ราศีตุลนะจ๊ะ น้ำกรกฎมีนพิจิก ดินพฤษภกันย์มังกร มีคนเดินจากไปอยากจากไปสู่สิ่งใหม่ คุณอยากจะเดินออกไปจากความรู้สึกเหล่านี้ที่เป็นอยู่ค่ะ ความรู้สึกแย่ ความรู้สึกที่มันไม่ดี อยากหลุดพ้น อยากมีความสุขขึ้นมาบ้าง อยากจะตัดสลัดความคิดหรือสลัดบางสิ่งบางอย่างออกไปจากใจของคุณนะคะ แต่ว่าใจหนึ่งก็อยากไป อีกใจหนึ่งก็ค้านว่าอยากอยู่ อยากอยู่ตรงนี้ก่อน อยากมีกันไว้ก่อน เหมือนระระระรัง เหมือนยังตัดสินใจไม่ได้ เหมือนไม่รู้จะทำยังไง กับความรู้สึกของตัวเองบางครั้งความรู้สึกของคุณยังตีกันอยู่เลย ประมาณนั้น ตีกันจบยังความรู้สึกอะ โอ้โห ฝนมาแล้วค่ะ เสียงครืนครืนเลย อาจารย์จะอัดคลิปเสร็จไหมนี่ โอเค ไพ่5ใบของคนที่คุณรัก ไพ่5ใบของเขา Ten of Swords เขาก็เจ็บไม่แพ้คุณค่ะ 10 ดาบนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้เลย Five of Swords คุณกับเขาอาจจะมีการทะเลาะกัน พอทะเลาะกันแล้วทุกอย่างมันก็พัง พังทลาย พังพินาศหมดเลยนะคะ ต่างคนต่างแยกย้ายไปในทิศทางของตัวเอง แต่เขาก็อยากกลับมานะ เขาอยากได้รับความยุติธรรม เขาบอกคุณไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับเขาเลย แต่เขาอยากกลับมา เขาไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ จะกลับมาดี จะกลับมาง้อ จะมาขอคืนดี หรือจะเดินหน้าไป The Devil คนที่มีรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะคะอันนี้เป็นรักสามเศร้าเราสามคนแอบรักแอบคุยแอบชอบ รักที่เป็นรักต้องห้าม รักที่เป็น third party เราอาจจะมีเจ้าของแล้ว หรือคนที่เขามาคบเราเขามีเจ้าของแล้วก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะจ๊ะไอ้หนูอ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต Six of Wands Two of Cups The Emperor The Hierophant แล้วก็ Queen of Cups ไพ่ยังมาเตือนถึง ความรักที่มี มันมีความรู้สึกว่าอินกัน ไม่เคยเจอความรู้สึกแบบนี้กับใครแบบนี้มาก่อน แล้วมันดี แต่ว่ามันสร้างความชัดเจนกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าบางครั้งความรัก การที่มาพบเจอกับใครบางคนนั้น มันเป็นบุญวาสนาที่ทำบุญทำกรรมร่วมกันมา บางคนมาเจอกันด้วยบุญ บางคนมาเจอกันด้วยกรรม ถามคุณดูว่าคนที่คุณมาเจอเนี่ย มันเป็นบุญหรือมันเป็นกรรมกันแน่ เจอในวันที่สายหรือเปล่า มารักเขาในวันที่ผิด มารักกับคนคนนี้ The Emperor เป็นคนที่ชอบสั่งชอบ control บุคลิกเขาดี เขาดูดี คุณอาจจะชอบเขา เพราะว่าเขาดูดี โปรไฟล์ดี หน้าตาดี ฐานะดี นั่นแหละ แต่ถ้าเขามีเจ้าของแล้วก็อย่าไปเลยมันเจ็บเปล่าๆนะจ๊ะ อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณ The Death การจบเริ่มต้นใหม่ The World The Death มาแบบนี้ การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ค่ะ ไม่ใช่จบแล้วจบเลย เขาอยากขอโอกาสให้กลับมาคืนดี กลับมาพูดคุย กลับมาเจรจา หรือกลับมาพูดคุยกันว่าจะเอายังไงกับทิศทางของความสัมพันธ์นี้นะคะ The Death คุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิก ราศีมังกร คุณหลักคิดยังไง The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุม คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ก็จริงแต่การเริ่มต้นใหม่นั้นขอความชัดเจนค่ะอย่าคาราคาซังมีอะไรพูดกันมามีอะไรตรงๆอยากจะอยู่หรือมีความสัมพันธ์ต่อไปก็ไปต่อแต่ถ้าไม่อยากอยู่หรือไม่อยากมีก็จบความสัมพันธ์แค่นี้แต่อย่ากักกันไว้อย่าคาราคาซังกับอะไรก็ตามเพราะคุณไม่รู้สึกแบบนั้นคุณรู้สึกว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนมากกว่าที่เป็น อยากได้แบบว่าจะรักก็รักจะเลิกก็เลิกอย่ามาคาราคาซังหรืออย่ามาหนีหน้าอย่ามาไม่เคลียร์อย่ามากักไว้อย่างนั้นแหละประมาณนั้นโอเคพุทธคนที่เบรกกันไปคนที่เลิกกันไปคนที่ไม่คุยกันแล้วคนที่ห่างหายตายจาก <laughs> ยังอาจารย์ <laughs> ยังไม่ตายคนที่ห่างหายไปจากชีวิตของเราคนที่ทะเลาะกันคนที่นิ่งเฉยใส่กัน จะกลับมาได้ไหมคะจะกลับมาได้ไหมมาจะกลับมาได้ไหม Judgment การปลดปล่อยปลดปล่อยปลดปล่อยจากอะไรการปลดปล่อยการกลับมาของใครบางคนแต่ต้องสร้างความชัดเจนอีกคนนึงอยากกลับแต่อีกคนนึงอยากไปแล้วไปเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆกับชีวิตไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วชีวิตไม่มีความสุขในการที่จะยืนอยู่ตรงนี้แต่ยังรักกันไหมยังรักยังคิดถึงกันไหมยังคิดถึงยังคิดถึงยังรักยังห่วงหาอาทรยังมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนะคะแต่ว่าความรู้สึกเหล่านั้นบางทีมันก็อาจจะไม่ ขอโทษนะคะอาจารย์วางอันนี้หน่อยบางทีมันเป็นความรู้สึกที่อะไรล่ะเขาเรียกว่ามันดีจริงไหมต้องถามใจคุณดูนั่นแหละมันดีจริงไหมในความสัมพันธ์นี้ยังมีการสืบยังมีการส่องไม่มีเราเขาเป็นยังไงไม่ได้มีเราเขามีคนใหม่แล้วหรือยังไม่มีเราเขากลับไปหาคนเก่าหรือเปล่าประมาณนั้นเขาอยากให้ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนเขาอยากให้ความสัมพันธ์เป็น the fool ค่ะลันลาลันลาล่องลอยอย่ามาโฟกัสกับฉันเขาก็เจ็บกับความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่าเขาก็ชอบคุณมากนะเขาชอบคุณมากๆแต่ความสัมพันธ์ที่ชอบนั้นไม่ได้หมายความว่าเขาจะเลือกเรา7ถ้วยเขามี7ถ้วยเขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่เป็น one night stand รักกันชอบกันแต่ไม่ต้องอยู่ด้วยกันไม่ต้อง control กันอิสระที่จะรักอิสระที่จะคบคุณชอบฉันฉันชอบคุณแล้วก็แบบนั้นแหละแค่นั้นคุณมีคนใหม่เข้ามาไหมกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึง Justice คุณบอกว่าถ้ามันอยู่แล้วมันไม่มีความสุขระวังผู้หญิงเกิดการตั้งครรภ์ระวังผู้ชายไปทำใครท้องนะจ๊ะการเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองคุณฉลาดพอนะพุทธ ฉลาดพอที่จะสามารถเดินดำรงชีวิตตัวเองต่อไปได้นะคะโอเค คุณมีทั้งคนใหม่คนเก่าค่ะ Justice ใครที่ดีกับคุณคุณก็จะดีกับเขาใครที่ทักคุณคุณก็จะทักเขาใครที่รักคุณก็จะรักเขาเหมือนกัน บางทีคุณเบื่อกับการที่คุณต้องเป็นฝ่ายให้เขาฝากบอกคุณ5ใบเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างจะโฟกัสกับสิ่งใหม่ๆ เหนื่อยเขาบอกเขาเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเขาจะโฟกัสกับสิ่งใหม่ๆโฟกัสกับงานกับการกับชีวิตและสิ่งใหม่ที่มันน่าจะเป็นถ้าความรักถ้ามันมีปัญหามากนักบางทีเขาก็อยากจะหยุดมันลงนะคะโอเค คุณล่ะฝากบอก5ใบคุณมีการเดินทางไหมมีการเดินทางไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือคะคุณอยากกลับมาคุณรักเขา คุณยังขาดจากเขาไม่ได้ใจของคุณยังวนเวียนยังป้วนเปี้ยนยังตัดเขาออกไม่ขาดจากใจเลยยังรู้สึกทุกข์ยังรู้สึกทรมานยังรู้สึกเจ็บกับความสัมพันธ์นี้ขอไพ่แนะนำ5ใบการทะเลาะกันนำมาซึ่งการจบ นะคะหรือว่าคุณมีคนใหม่แล้วหรือว่าเขามีต่างคนต่างพังแน่อาจารย์มอง ไพ่บอกว่า ถ้าคุณจะพังความสัมพันธ์นี้หรือจะจบจากความสัมพันธ์นี้จริงๆคุณจบได้เลยค่ะจบได้อย่างใจคุณเลยแต่ถ้าคุณไม่อยากจบจะกลับไปได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเลือก จะจบหรือเลือกจะอยู่คุณเท่านั้นที่รู้อยู่แก่ใจพุทธอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y เราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ